สวัสดีครับ ถัดมาที่รายการวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะครับ วันนี้มี สาม ฉบับด้วยกันเริ่มที่ของผมเป็น Paper Preview ของบริษัท CPF นะครับ ผมคาดกำไรปกติ คิว สาม เนี่ยที่ ห้าพันแปดสิบหก ล้านบาทนะครับ เป็นการชะลอลงเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ quarter on quarter แล้วก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ โดยโดนกดดันหลักๆเนี่ยมาจากในเรื่องของ gross profit margin ที่ลดลงนะครับตามราคาขายของธุรกิจหมูที่ปรับลดลงค่อนข้างแรง quarter on quarter นะครับแต่ถ้าเกิดไม่รวมตัวของธุรกิจหมูเนี่ยตัวของธุรกิจไก่แล้วก็ธุรกิจฟู้ดของบริษัทเนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มการเติบโตยังถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับแล้วก็ในฝั่งของขาของต้นทุนวัตถุดิบเองนะครับตัวยังอยู่ในเทรนด์ของขาลงนะครับโดยเฉพาะตัวของราคากากถั่วเหลืองที่ปรับลงมาค่อนข้างเยอะก็ไป offset หรือว่าช่วยตัวของราคาหมูที่ปรับลดลงเนี่ยได้บางส่วนนะครับในเรื่องของภาพของอุตสาหกรรมนะครับผู้บริหารก็ยังคงมุมมองเดิมนะครับว่าราคาหมูปัจจุบันเนี่ยที่ราคาบวกลบห้าสิบบาทเนี่ยน่าจะเป็นระดับ bottom แล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีมาตรการของทางสมาคมผู้เลี้ยงสุกรเข้ามาในการช่วยดึงปริมาณ supply หมูในประเทศนะครับแล้วก็ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐเนี่ยก็จะมาช่วยหนุนในฝั่งของ demand นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยคิดว่าราคาหมูปัจจุบันน่าจะเป็น bottom แล้วนะครับแต่ว่าอย่างอย่างไรก็ตามเนี่ยรอดูหลังจากเทศกาลกินเจอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ demand ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยลดลงนะครับถ้าเกิดราคายังยืนอยู่ได้ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวได้ในช่วงของครึ่งในช่วงของปลายเดือนนี้หลังเทศกาลกินเจนะครับด้านราคาเหมาะสมนะครับผมมีการ roll over ไปใช้ราคาเหมาะสมสิ้นปีสองสิบหกนะครับปีหน้านะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยผมคาดกำไรลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้ราคาเหมาะสมของ CPF เนี่ยถูกปรับลดลงจาก ยี่สิบแปด บาทเป็น ยี่สิบห้า บาทนะครับก็ปรับลดคำแนะนำลงเป็น trading นะครับแนะนำเก็งกำไรตามราคาหมูในประเทศถ้าเกิดเห็นสัญญาณการฟื้นตัวเมื่อไหร่อันนั้นก็จะเป็นจังหวะการเข้าเก็งกำไรนะครับขอบคุณเท่านี้ครับ
ครับผมมาต่อที่ตัวของ TASCO นะครับตัวนี้ก็เป็น preview ผลประกอบการไตรมาสที่สามเหมือนกันแต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยคิดว่ากำไรน่าจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับคิดว่ากำไรเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้านบาทก็ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับถือว่าก็ต่ำกว่าที่เราคาดไว้ก่อนอันนี้ประมาณนึงแต่ว่าก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าปกติไตรมาสสามเนี่ยก็เป็น low season ของธุรกิจยางมะตอยในประเทศอยู่แล้วประกอบกับว่าปีนี้เนี่ยตัวของเอ่อฤดูฝนเนี่ยมาเร็วกว่าปกติทำให้เรื่องของการใช้งานยางมะตอยเนี่ยมันน้อยลงกว่าปกติด้วยนะครับทำให้ไตรมาสสามเนี่ยกำไรอาจจะไม่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วน year on year ที่ลดลงเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามีการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณในช่วงไตรมาสสามแต่ปีนี้ไม่มีมันก็เลยทำให้เรื่องของปริมาณการใช้งานยางมะตอยลดลง คิ เยียร์เยียด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ margin ก็ soft ลงด้วยจากปีที่แล้วนะครับสำหรับแนวโน้มไตรมาสสี่เนี่ยคิดว่ากำไรน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวแบบ คิว วัน คิว year on year ได้เลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีด้วยเพราะว่าตัวของงบกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นงบฝั่งของคมนาคมเนี่ยน่าจะเริ่มมีการเบิกจ่ายงบประมาณเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของปริมาณขายในไตรมาสสี่เนี่ยคิดว่าน่าจะขึ้นไปอยู่เหนือระดับ สามแสน ตันได้นะครับไตรมาสสี่เนี่ยเราก็เบื้องต้นก็คาดว่ากำไรน่าจะอยู่ประมาณสัก หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านบาทได้นะครับส่วนแนวโน้มของผลประกอบการทั้งปีเนี่ยเรามีการปรับลดเรื่องของประมาณการลงมานิดหน่อยนะครับโดยปีสองห้าเนี่ยเราปรับกำไรลงมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย ล้านส่วนปีสองหกปรับลงมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านตามลำดับนะครับอันนี้เนี่ยเพื่อสะท้อนภาพของตัว margin ในระยะสั้นที่อาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเร็วเหมือนที่เราคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าภาพรวมก็ยังดูดีอยู่ส่วน ราคาเหมาะสมเนี่ยเรามีการ roll ไปใช้ target price นะสิ้นปีหน้านะครับที่ สิบเจ็ด บาทก็มีการปรับคำแนะนำจาก trading ขึ้นมาเป็นซื้อด้วยนะครับเพราะคิดว่าราคาตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนเรื่องของ แนวโน้มผลประกอบการไตรมาสสามที่ไม่เด่นไปแล้วแล้วก็ประกอบกับตัวของแนวโน้มในระยะถัดไปเนี่ยก็คิดว่าภาพรวมของความต้องการใช้ยางมะตอยก็น่าจะเร่งตัวขึ้นได้จากเม็ดเงินลงทุนภาคของทางการทำถนนต่างๆนะครับสำหรับราคานี้เนี่ยตัวของ P-book ก็เทรดอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม เท่าเท่านั้นเองแล้วก็มี dividend yield ประมาณสัก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยจำกัด downside ด้วยก็เลยคิดว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าลงทุนแล้วแต่ว่าถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยก็อาจจะรอให้งบออกไปก่อนแล้วก็ค่อยเข้าลงทุนได้นะครับสำหรับของผมก็มีเท่านี้ครับ
ครับต่อด้วยกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับก็ตัวแรกเป็น preview ของ Advance
ต้องปิดไมค์ด้วยครับ
ขอประทานอภัยท่านผู้ฟังลืมติดไมค์นะครับต่อด้วย preview ของกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับก็ตัวแรก ADVICE เนี่ยเราคาดไตรมาสไตรมาสสามเนี่ยหกสิบห้าล้านบาทก็โต สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับหลักๆแล้วเนี่ยรายได้โตดี สิบหกเปอร์เซ็นต์ year แต่ว่า margin กับ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยขึ้น margin นี่ลงนิดนึง เอส จี แอนด์ เอ ขึ้นนะครับก็ หลักๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังจริงๆคือเขาเนี่ยขาย Apple ยอดเยอะๆปีแรกๆนะครับดังนั้นเนี่ย การได้ rebate ของกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญก็คือต้องได้ rebate กลับมานะครับปรากฏว่า rebate เนี่ยมันจะช้านิดนึงสำหรับงวดนี้ก็ไปเข้าปีหน้าเอ้ยไปเข้าไตรมาสสี่แทนนะครับทำให้ไตรมาสสามเนี่ยอาจจะดูโตน้อยแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบประมาณการที่ผมทำเอาไว้นะครับหุ้นเนี่ยกลับลงมาที่ พี อี สิบ เท่ากว่าๆแล้วก็ปันผลเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอีกแล้วนะครับซึ่งเลเวลนี้ผมต้องบอกว่าค่อนข้างถูกมากละสำหรับค้าปลีกค้าส่ง ไอ ที นะครับ พี อี สิบ เท่าเท่านั้นเองนะครับถ้าไปมองปีหน้าใน พี อี สิบ เท่าแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยงบไตรมาสสามก็ยังโตนะเพียงแต่ว่า rebate มันเข้าช้าหน่อยแล้วก็ไปลุ้น quarter สี่ที่จะโตแรงเพราะว่าขาย Apple เต็มไตรมาสนะครับอันนี้ดังนั้นเนี่ยโดยรวมๆผมคิดว่าหุ้นตรงนี้downside น้อยแล้วน่าจะหาจังหวะในการสะสมมากกว่านะครับยังไม่ใช่จุดที่จะถอยออกนะครับขณะที่ ตัวถัดไปคือ True เนี่ยผมออก paper ยาวนะครับหลักๆแล้วเนี่ยตัวเร่งของ True เนี่ยตลาดกังวลว่ากำไรเนี่ยอาจจะไม่เติบโตแล้วนะครับหรืออาจจะโตในอัตราที่ไม่แรงเท่าเดิมนะครับแล้วก็กังวลในหลายๆเรื่องเช่นเทเลนอร์จะออกจากตลาดไทยไหมนะครับกังกังวลเรื่อง sector rotation ผมว่ามีคำอธิบายใน paper นี้ถ้าเราไปอ่านเพิ่มนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยสาระคือ การลดต้นทุนเนี่ยมันยังลดได้อีกเยอะนะครับนี่เพิ่งเริ่มต้นนะครับยังลดได้อีกเยอะโดยเฉพาะค่าคนกับค่าคอนเทนต์นะครับอันนี้เป็นส่วนที่เขาใช้มากกว่าคู่แข่งมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อันที่สองโครงสร้างตลาดที่จะเปลี่ยนไปจากตลาดผู้เล่นสองรายที่แข่งขันไม่รุนแรงเนี่ยผมคิดว่าจะจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงในระยะสั้นนี้อย่างน้อย สองถึงสาม ปีจากนี้แม้ว่ามีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือว่าในเหตุการณ์อื่นๆนะครับก็ไม่คิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างตลาดเมื่อโครงสร้างตลาดไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเนี่ย อาร์ ปู กับตัวของการลดต้นทุนมันยังเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องก็กำไรน่าจะโตได้ดีผมคาดกำไรโตค่อนข้างเด่นเลยนะครับจากปีนี้มีสำรองค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นการรวมโครงข่ายนะครับแต่พอปีนี้จะไม่มีแล้วนะครับกำไรก็จะโตก้าวกระโดดเลยเป็น สองหมื่นสี่พัน แล้วก็จากนั้นเป็น สองหมื่นหกพัน นะครับซึ่งผมอิง payout ratio ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยบนราคานี้เนี่ย dividend เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีละนะครับนี่คือผมให้ payout น้อยอยู่นะครับจริงๆแล้วยังจ่ายได้เยอะกว่านี้เพราะว่า capex ของเขาเนี่ยที่เป็น capex จ่ายค่าคลื่นที่เป็นผลของการประมูลในอดีตเนี่ยมันจะน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับดังนั้นมีหลายๆเรื่องให้ลุ้นทีเดียวสำหรับ True ทั้งการลดต้นทุนแล้วก็การเติบโตของโครงสร้างตลาดที่เหลือผู้เล่นสองรายที่ผมคิดว่าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็การที่ปันผลจะค่อยๆ ramp up ขึ้นด้วยนะครับก็ให้หาจังหวะในการสะสมหุ้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าไปดูตลาดที่ มีผู้เล่นสามรายนะไม่ใช่สองรายมีสามรายแต่แข่งกันไม่ดุเนี่ยหุ้น telecom เทรดแปดเท่านะครับ อี วี per EBITDA แปดเท่าถ้าไปดูตัวเขาเองเนี่ย ที่ควบรวมมาสองปีเนี่ยเคยขึ้นไปเทรดแปดเท่ามาแล้วนะครับดังนั้นการเทรดแค่หกเท่าเนี่ยผมคิดว่าต่ำไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันมี evidence ให้เห็นแล้วว่าตลาดที่มีผู้เล่นสามรายนะแล้วแข่งกันไม่ดุเนี่ยมันแปดเท่าดังนั้นถ้าเหลือสองรายเนี่ยจริงๆมันควรมากกว่านั้นนะนะครับแต่ว่าที่กลับไปที่แปดเท่าเนี่ยหุ้นก็ขึ้นได้เยอะมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจให้ท่านหาจังหวะในการสะสมนะครับผมปรับไปใช้ราคาเหมาะสมสิ้นปีหน้าที่สิบหกบาทก็ให้ซื้อนะครับสำหรับ True วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับทีมวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ